รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งผู้ประกันตนควรรู้ควรทราบซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม วันนี้ประจำวันอาทิตย์ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสิบ อายุครบ ห้าสิบห้า ปีภายในปีนี้ รับเงินล่วงหน้า หกสิบ งวดได้อย่างไร และหากเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อายุเกิน ห้าสิบห้า ปี หลังปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป รับเงินล่วงหน้า หกสิบ งวดได้ และ รับเงินก้อนได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดแล้วก็ตาม มีคำอธิบาย จากกรณีที่ทางช่อง YouTube HR Channel ได้มีการไลฟ์สดสตรีมมิ่งเมื่อ สอง เดือนที่ผ่านมา อธิบายเรื่องเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้า หกสิบ งวด และผู้ประกันตนเลือกเงินก้อนบำเหน็จได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ให้ได้รับเงินบำนาญชราภาพก็ตาม มีคนติดตามมีคนสนใจ และเข้าไปดูทั้งหมด แปดแสนสามหมื่น กว่าคน และก็มีคำคอมเมนต์ คำชมมากมาย คำติมากมายเช่นกัน บางท่านแจ้งเข้ามา อธิบายวกวน อธิบายนานเกินไป ต้องอธิบายแบบนี้กันก่อนนะครับ เป็นรายการสด เป็นการถ่ายทอดสด เป็นการสตรีมมิ่ง แต่ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยินดี เปิดกว้าง รับคำติ รับคำชมกันนะครับ พร้อมพัฒนาปรับปรุง ช่อง YouTube HR Channel ให้ดีขึ้น อย่างต่อเนื่อง จึงได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออธิบายแบบกระชับ สั้นๆ เข้าใจแบบง่ายๆ ขออธิบายดังต่อไปนี้ กรณีคนที่เกิดก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ถือว่ามีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี ตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงไปกันนะครับ หากผู้ประกันตนกลุ่มนี้ ที่เกิดก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสิบ มีอายุ ห้าสิบห้า ปี ก่อนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ หากยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ หากยังทำงานอยู่ ถือว่ายังส่งเงินสมทบอยู่ตามกฎหมาย ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินชราภาพจากสำนักงานประกันสังคม เพราะว่าท่านยังติดเงื่อนไขที่เป็นผู้ประกันตนอยู่ ถึงแม้ว่าท่านจะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี หรือ เลย ห้าสิบห้า ปีแล้วก็ตาม หากท่านลาออกจากงานหรือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ท่านก็จะมีสิทธิ์รับเงินชราภาพบำเหน็จบำนาญชราภาพตาม งวดเงินสมทบที่ท่านส่ง และสามารถเข้าไปขอรับเงินชราภาพคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศภายในสองปี ไปจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะครับ และท่านสามารถเลือกรับเงินบำเหน็จเงินก้อนได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าท่านจะส่งเงินสมทบมาแล้วเกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบงวดก็ตาม ก่อนหน้านั้นส่งเงินสมทบมาตราสามสิบสามก็ตาม ปัจจุบันเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าก็ตาม ถือว่ามีสิทธิ์เลือกเงินก้อนทั้งหมดได้และสามารถเลือกเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้าได้หกสิบงวดตามกฎหมายพระราชบัญญัติปรับปรุงแก้ไขกฎหมายประกันสังคมฉบับที่ห้า ที่ผ่านความเห็นชอบจากมติครม.เมื่อวันอังคารที่สิบ พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนสำหรับคนที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หรือจะมีอายุครบห้าสิบห้าปีปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้าก็ถือว่ามีอายุเลยที่กฎหมายเลือกเงินก้อนชราภาพบำเหน็จได้ทั้งหมดเลือกเงินชราภาพล่วงหน้าหกสิบงวดได้ งวดที่หกสิบเอ็ดหากมีอายุยืนรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ตามกฎหมายประกาศฉบับนี้กันนะครับโดยสรุปแล้ว สำหรับผู้ประกันตนที่มีอายุครบห้าสิบห้าปีภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ และครบอายุห้าสิบห้าปี ที่ผ่านมาหรือเกิดก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ยังส่งเงินสมทบอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม หรือผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าปัจจุบัน มีสิทธิ์เลือกเงินก้อนได้ทั้งหมดและเงินบำนาญล่วงหน้าหกสิบงวดที่จะมีการประกาศกฎหมายและมีผลบังคับใช้กลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกแน่นอนครับ ส่วนสำหรับผู้ประกันตนที่เกิดหลังปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็จะมีสิทธิ์เลือกเงินก้อนได้ทั้งหมด เงินบำเหน็จ และเลือกเงินบำนาญล่วงหน้าชราภาพหกสิบงวดได้เพราะว่ากฎหมายจะมีผลบังคับใช้กลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ น่าจะอธิบายให้เข้าใจกันแบบง่ายๆกระชับมากขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายคนหลายท่าน ที่ยังมีความสงสัย ประเด็นเกี่ยวกับเงิน บำนาญชราภาพล่วงหน้าหกสิบงวด และเงินก้อนได้ทั้งหมด ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาจัดทำช่อง YouTube HR channel อย่าลืมนะครับ กำลังใจที่ดีที่สุดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระ HR channel ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ